ผมเคยอธิษฐานว่า กับการที่ตามองเห็น กับการที่ลูกได้เป็นแพทย์ ผมขอให้ลูกได้เป็นแพทย์ครับ เราเลือกเกิดไม่ได้เราเลือก เป็นได้ครับทุกสิ่งทุกอย่าง เราเป็นชาวพุทธมันเกิดจากวิบากกรรม น้องภีมทำดีน้องภีมจะต้องได้รับผลดีแน่นอนครับ
สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านมาที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับ ซึ่งจะพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับของพิธีรับเสื้อกาวน์ของนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สามนะครับ ซึ่งเป็น รุ่นที่ สิบสาม นั่นเองนะครับ โดยมีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ รายด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาร่วมภาคภูมิใจ แล้วก็ยินดีกับ ครอบครัวทองนาคนะครับ เมื่อ สาม ปีที่แล้วได้นำเสนอเรื่องราวของ นักศึกษาแพทย์พีระศักดิ์ทองนาคนะครับ ซึ่งก็มารายงานตัว กับคุณพ่อนะครับ ก็คือคุณครูโจ้ คุณพ่อสังคมทองนาค เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับความภาคภูมิใจในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครอบครัวทองนาคนะครับ ในเบื้องต้นต้องขอแสดงความยินดี กับความสำเร็จอีกหนึ่งก้าวนะครับ ในเบื้องต้นต้องพูดคุยกับ นักศึกษาแพทย์พีระศักดิ์เป็นยังไงรู้สึกไงบ้างวันนี้ครับ
เอ่อรู้สึกภาคภูมิใจครับเอ่อที่ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ ก็ เป็นปลายทางของ pre-clinic แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของชั้นคลินิกครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีก็จะเป็นแพทย์อ่าเต็มตัวแล้วครับผม
ครับ ทันทีที่ ภีมนะครับ หรือว่าพีระศักดิ์นะครับ ได้สวมเสื้อกาวหรือว่าได้รับเสื้อกาวนี้รู้สึกยังไง แตกต่างไหมกับที่เราเรียนมา ปกติเดิมทีก็เป็นชุดนักศึกษาใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ต้องเป็นมีเสื้อกาวที่ต้องมาใส่แล้ว
ครับก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเครื่องแบบชั้นเครื่องแบบแบบหนึ่งครับเออมันก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าเรามีหน้าที่เพิ่มขึ้นครับอ่าทำให้เรารู้สึกว่าอ่า
เข้าสู่วิชาชีพ
ใช่ครับ
อืม มากยิ่งขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้ต้องไปไปไป ฝึกที่ไหนต่อครับ ศูนย์แพทย์ไหน
ที่ศูนย์แพทย์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับ
ข่าว โอ้ต้องขอแสดงความยินดี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สำคัญคนที่ ยินดีกับเรามากเลยวันนี้ก็คือคุณพ่อและคุณแม่ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ คุณพ่อคุณแม่
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างวันนี้คุณพ่อ
รู้สึก
กับความสำเร็จอีกก้าวของลูกครับ
รู้สึกภาคภูมิใจในตัวน้องภีมครับ เพราะ ถึงครึ่งทางฝันของลูกแล้ว สิ่งที่ลูกได้ทำมาตลอด สาม ปีนั้น เป็นสิ่งที่เชื่อได้ว่าอีก สาม ปีหลัง ซึ่งจะครบ
อืม
หก ปี น้องภีมน่าจะประสบความสำเร็จตามที่ฝันไว้ครับ
คุณพ่อและคุณแม่นี่มีมีมีลูกทั้งหมดสามคนที่ที่มาด้วยวันนี้ใช่ไหม
ครับ มี อ่า คนแรกก็คือคุณครูแพรวพิสุทธิ์ทองนาค อ่า ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนเมืองจันทร์วิทยาคมจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
คนที่สองคุณครูคิยาพัฒน์ทองนาค อยู่โรงเรียนกุดชุมวิทยาคมยโสธร และน้องภีมคนที่กำลังตามหาฝันอยู่ครับ
รู้สึกว่าทั้งหมดเป็นครูเหมือนคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ มีน้องภีมคนเดียวที่มาทางด้านของสาย วิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ คุณพ่อ
ครับผม
คุณพ่อนี้ ปัจจุบันนี้ยังสอนที่เดิมไหมครับที่ไหนครับ
ยังสอนอยู่ที่โรงเรียนตระกูลประเทืองวิทยาคม อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรครับ
อ๋อครับผมคุณแม่ล่ะครับ สอนที่เดิมไหมครับที่ไหนครับ
สอนอยู่ที่ที่เดิมค่ะ โรงเรียนบ้านเลียบ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะ
ครับ ซึ่งก่อนเดิมทีก็มีน้องภีมที่ช่วยดูแลคุณพ่อ คุณพ่อนี่บกพร่องทางร่างกายทางด้านการมองเห็นมานานแค่ไหนแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็คงจะเข้าสู่ปีที่หกแล้วครับ
อืม ก่อนหน้านั้นน้องภีมได้ช่วยยังไงบ้างนะครับพ่อ
ก็ น้องภีมก็จะเป็นผู้ดูแลทุกอย่างครับ ทั้งอยู่ที่บ้านและช่วงไปโรงเรียนก็จะช่วยสอนน้องนักเรียนช่วยดูแลนักเรียน บางทีเขาก็เป็นติวเตอร์ให้กับน้องฟรีเลยครับ
ครับ แล้วตอนนี้ภีมมาเรียนแล้วใครช่วยดูแลครับพ่อ
ก็มีเลขานุการส่วนตัวหนึ่งคนก็เป็นศิษย์เก่านะครับ
โอ้
มาช่วยดูแลครับ
ครับ ภีมแล้วครับ เป็นยังไงไม่ได้ดูแลพ่อ หลังจากช่วงมาเรียนนี้ หรือว่ามีโอกาสกลับไปหาท่านบ่อยไหม
ก็มีโอกาสบ้างครับเอ่อก็ส่วนมากก็มีแต่เรียนส่วนมากก็เรียนอยู่ที่คณะแล้วก็เรียนอยู่ที่ตึกกอแล้วครับก็ไม่มีเวลาได้กลับครับเพราะว่าส่วนมากก็ จะโทรหาแล้วก็วิดีโอคอลหาท่านบ่อยๆครับผม
กลับบ้านบ่อยไหมภีม
ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ครั้งหนึ่งได้ครับผม
อ๋อครับ เห็นบอกว่ามีช่วงพิเศษด้วยที่ เวลาคุณพ่อหรือว่าภีมเจอ อะไรอร่อยนี้จะ ซื้อกันไปฝากพ่อบ่อยเลยใช่ไหม
อืม ใช่ครับเพราะว่า อยู่ที่มอบนของอร่อยเยอะมากครับก็เลยอยากให้ที่บ้านได้กิน
ยังไงอย่างเช่นยังไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อย
ปลาริวกิว
<laughs> ปลาริวกิวทอดแล้วก็พวกอาหารญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อซื้อไปฝากคุณพ่อ
ใช่ครับพวกอาหารเกาหลีอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับ
พ่ออยู่บ้านนอกพ่อกับแม่อยู่บ้านนอก
โอ้ อ๋อครับ
อืม ได้ทานตลอดครับเพราะเขาอะไรที่อร่อยๆเขาจะคิดถึงกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดครับ
อืมครับ แล้ว แล้วพี่สาวล่ะเป็นไงภูมิใจกับน้อง ชายคนนี้ยังไงบ้างครับ คุณครูอะไรนะ
คุณครูแพรวค่ะ
คุณครูแพรว ครับ
รู้สึกภูมิใจกับน้องชายค่ะ ที่ได้เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ อีกครึ่งทางเขาก็จะตามหาฝันของเขาก็ขอให้สำเร็จค่ะ
อืม
ให้ได้เป็นคุณหมออย่างที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่เด็กค่ะ
อันนี้เป็นพี่สาวคนโตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้พี่สาวคนโตตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับอ่าคนรองล่ะครับ
ค่ะ ชื่อภูพัฒน์ค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจเหมือน เหมือนเป็นแม่คนหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม
<laughs> ทุกคนทั้งสี่ทั้งสี่คนนี้รวมตัวกันเพื่อจะส่งให้ให้น้องได้ถึงฝั่งฝันก็ รู้สึก ดีใจภูมิใจแล้วก็ปลื้มปิ่มในใจเหมือนกันกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทุกคนในครอบครัวค่ะ
น้องคนนี้เขามีอะไรปรึกษาพี่ ตลอดเลยไหม
ก็โทรมาเรื่อยๆค่ะ
โอ
โทรมาเรื่อยๆบางทีก็
้
พัดเขาไม่ไหวแล้วแต่ไม่แต่ไม่คิดจะแต่ไม่เคยคิดว่าจะลาออกนะคะ
ยังไง อืม
เขาไม่ไหวแล้วแล้วก็วันพรุ่งนี้วันต่อมาอ๋อโอเคแล้วโอเคแล้ว
อืม
คือให้สลับคืนคืนนั้นเขาก็จะกลับขึ้นมาปกติค่ะ
อ๋ออ๋อเพราะว่า
คือมันจะมี moment ที่บางถึงจุดจุดเครียดจุดอ่านหนังสือหนักเขาก็จะบ่นมาพูดระบาย
อืม อืม
พอทีนี้เราก็ให้กำลังใจแล้วก็หลังจากว่าหนึ่งสองสามตอนเช้าเขาก็ เป็นคนใหม่ ไปดีขึ้นแล้วนะไปต่อได้
ครับ โอ้รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยได้พูดคุยกับครอบครัวนี้นะครับยิ้มแย้มแล้วก็เอ่อคุณพ่อก็พลอยมีความสุขไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ แล้วแล้วแบบนี้เห็นบอกว่า ภีมนี้ก็ ก่อนหน้านี้ภีมก็ มีความมุ่งมั่นในการเรียน อ่าสำเร็จการศึกษา ในส่วนของด้านกฎหมายมาด้วยแล้วใช่ไหมภีม
ใช่ครับผม
ยังไง คือคือตอนนี้ภีมมาเรียนกับรุ่นน้องใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็ มันอยู่ในคนละสายอาชีพสายวิชากันเลยครับก็แบบ ก็มีบางส่วนมีบางส่วนของเนื้อหาครับที่เอามาประยุกต์ใช้ครับ
อืม
ในในด้านการแพทย์ครับแต่ว่า ก็อาจจะมีหลงๆลืมๆลืมๆไปบ้างครับแต่ก็ เอามาคุยกับปรึกษากับเพื่อนได้ครับกับอาจารย์ได้ครับ
อืม ก็ถือว่า ในในในรุ่นของภีมนี้ก็ ภีมถือว่า
เป็นพี่ใหญ่
เป็นพี่สูงสุดเลย
ใช่ครับ
อ่าเขาเรียกอะไร
เขาเรียกลุงครับ
โอ้ลุงเลยเหรอครับโอ้โหครับ
<laughs> เป็นแต่เป็นลุงที่รูปหล่อมากนะครับ
คุณพ่อคุณพ่อสัมผัสได้ยังยังไงครับในในวันนี้กับความภูมิใจลูกชายคนนี้ครับ
วันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังเราจินตนาการว่าชีวิตมันจะเป็นตาม step อย่างนี้
อืม
ตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามเข้าสู่ชั้นคลินิก หลังจากนั้นปีหกจบการศึกษา หลังจากนั้นก็ไปทำงานใช้ทุน
ครับ
ชีวิตของภีมจะเป็นอย่างนี้ แต่อย่างที่ผมบอกแหละครับว่าน้องภีมเป็นคนดี น้องภีมจะต้องได้รับผลดีแน่นอนครับ
ครับ วันนี้คุณพ่ออาจจะมองไม่เห็นชุดลูกชายที่สวมเสื้อกาวดูงดงาม แต่คุณพ่อก็สัมผัสได้ในในในส่วนของ
ใช่ครับ ในความรู้สึกในจิตใจสัมผัสได้เห็นครับ
ความ อืม
นสพ.พีระศักดิ์ทองนาค ชุดเสื้อกาวหรือสวยๆตามที่เขาอยาก สมัยเขาเป็นเด็กนะครับ พ่อภีมอยากใส่จัง เขาเห็นที่เขาไปอยู่โรงพยาบาลไปช่วงอภิแพรวรักษาตัวนะครับ
อืมอ๋อเพราะว่าแรงบันดาลใจมาจากพี่สาว
ใช่ครับ
ไหนพี่พี่สาวที่ไม่สบายใช่ไหมอ๋อครับผม แล้วก็ต่อจากนี้ก็คงที่จะได้มีโอกาสดูแลพ่อแล้วก็พี่สาวรวมถึงญาติพี่น้องด้วย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วในส่วนของคุณแม่ล่ะครับ
ค่ะ
วันนี้อยากจะฝากอะไรถึงลูกชายคนนี้เพราะก้าวสู่วิชาชีพแล้ว
ค่ะ ก็ฝากให้เป็นคนดีเป็นคุณหมอที่ดีในอนาคตแล้วคิดว่ายังไงเขาก็ต้องเป็นหมอค่ะ ก็ขอให้เป็นคุณหมอที่ดีตามที่ตั้งใจเอาไว้
ครับ
ฝากเท่านี้แหละค่ะ
อืม คุณพ่อล่ะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมั่นในตัวลูกทุกคนตลอด เพราะแพรวคือครู พัดคือครู ภีมคือนายแพทย์ ขอบคุณสำหรับการสร้างชื่อเสียงให้กับตระกูลทองนาค และสิ่งสำคัญ ภีมคือหนึ่งความภาคภูมิใจของชุมชนของพวกเรา หมู่บ้านของเรามีหมอคนแรกคือนายแพทย์พีระศักดิ์ ขอบคุณคุณหมอภีมมากๆครับ
ครับ หมายถึงว่าในหมู่บ้านเลยใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งคุณพ่อก็อยู่อำเภอ
มหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ
มหาชนะชัย ครับ แล้วก็ส่วนพี่สาวล่ะครับ มีจะฝากถึงน้องยังไงบ้างอะช่วงท้ายแล้วกัน
ฝากก่อน
ก็ฝากให้เหมือนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เป็นคุณหมอที่ดีทำงานอย่างมีความสุข เป็นที่รักของทุกคนในที่ทำงาน เหมือนอย่างที่เป็นที่รักของครอบครัว แล้วก็ของน้องๆพี่ๆทุกคนค่ะ
อืม อ่ะก็เป็นตัวแทนของพี่สาวก็แล้วกันนะครับ ส่วนภีมล่ะครับ เพื่อที่จะให้ครอบครัวภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งหน่อย ในการที่จะมุ่งมั่นในการเรียนให้สำเร็จการศึกษาอีกสามปีใช่ไหม
ครับผม
อ่ะเชิญเลยครับภีม
ก็จะปฏิบัติตนประพฤติตามอ่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องทุกคนนะครับ แล้วก็จะตั้งใจเรียนมุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียนครับ แล้วก็จะปฏิบัติตนอ่าตามจรรยาบรรณ ของวิชาชีพแพทย์เพื่อจะเป็นแพทย์ที่ดีต่อไปครับผม
ครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับของนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับนักศึกษาแพทย์พีระศักดิ์ทองนาคนะครับ ซึ่งเป็น เรียกได้ว่าแพทย์กตัญญูอีกท่านหนึ่งนักศึกษาแพทย์กตัญญูดูแลบุพการีนะครับ ไม่บกพร่องแม้แต่เรื่องเดียวเลยนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของ การช่วยคุณพ่อคุณแม่นะครับ ในงานบ้านนะครับ หรือว่าเรื่องต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการให้ความช่วยเหลือนะครับ ไม่ปฏิเสธเลย จึงเป็นที่รักของ ครอบครัวรวมไปถึงน้องๆในรุ่นด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับ ความสุขนะครับของครอบครัวทองนาคที่ ส่งผ่านมาให้กับพวกเรานะครับ ก็ขอให้น้องพรีมประสบความสำเร็จในชีวิตการเรียนและการทำงานต่อไปนะครับ แล้วก็ครอบครัวทองนาคทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับเดินทางกลับเลยใช่ไหมพ่อ
ครับผม
ใช่ครับผม
โอ้ยินดีด้วยครับ ที่นี่มาวนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าขอบ